สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยวเอ้อ OFFICIAL วันนี้เราอยู่กับสำนักถังเลิศภพจบแดน หรือถังซานภาค2นะครับ ซึ่งเนื้อหาเหตุการณ์ต่อไปนี้อ้างอิงตามนิยายทั้งหมดนะครับคำเตือนเนื้อหาต่อไปนี้เป็นการสปอย ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังได้เลยครับ การเตะของหัวอี้เหานั้นไม่ได้เจ็บมากนัก เนื่องจากมีเนื้อจำนวนมากบนสะโพกของนาง แต่สิ่งนี้เกิดขึ้นต่อหน้าชั้นเรียนห้องที่หนึ่งทั้งหมด นอกจากนี้ไม่เคยมีชายใดเตะสะโพกของนางมาก่อน และทันทีที่เขาเตะนาง ความรู้สึกแปลกๆ ก็เริ่มแพร่กระจายไปทั่วบั้นท้ายของนาง นี่คือเหตุผลหลักที่นางล้มลงหลังจากลุกขึ้นยืน เจ้าสารเลว ข้าจะฆ่าเจ้า อูเฟิงคำรามออกมาด้วยความโกรธ จากนั้นก็พุ่งเข้าหาหัวอี้ฮาว ราวกับสิงโตตัวผู้ที่โกรธแค้น คราวนี้นางปล่อยวางทุกอย่าง และเปิดใช้งานทักษะวิญญาณที่หนึ่งทันที นั่นคือเพลิงมังกร ผู้ที่มีทักษะวิญญาณเสริมที่แข็งแกร่งที่สุด ในบรรดาวิญญาณจารย์สายโจมตีของห้องเรียนที่หนึ่งคือใต้หวาปิน และพยัคฆ์ขาวสุวรรณจำแลงของเขาอย่างแน่นอน แต่โอเฟิงเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดรองมาจากใต้หวาปิน เพลิงมังกรและมังกรพิโรธของนางมีความสามารถในการเสริมพลังตัวเองที่แข็งแกร่งมาก นอกเหนือจากการเพิ่มพลังการโจมตีที่ทักษะมอบให้นาง ด้วยเหตุนี้ อูเฟิงจึงเป็นผู้เชี่ยวชาญในการต่อสู้ระยะประชิดอย่างแน่นอน หากใต้หวาปินไม่ได้ใช้ทักษะวิญญาณที่สามของเขา ทั้งสองคนจะต้องถูกกักขังอยู่ในทางตันระหว่างการต่อสู้ระยะประชิดอย่างแน่นอน แต่ถึงกระนั้นนางเพิ่งพ่ายแพ้ต่อหัวอี้ฮาว และมันไม่ใช่การพ่ายแพ้เพียงเล็กน้อยอีกต่อไป ทางด้านหัวอี้ฮาวยังคงหลับตาต่อไป แต่การแสดงออกของเขาก็เริ่มจริงจัง เขาสามารถทำร้ายอูเฟิงในการต่อสู้ระยะประชิด โดยจับนางไม่ทันตั้งตัว และใช้วิชาลับของสำนักถัง นอกเหนือจากการมองการไกลของทักษะจิตสืบค้น ในเวลาเดียวกัน มันก็เป็นเพราะอูเฟิงยังไม่ได้เปิดใช้ทักษะวิญญาณของนางเลย เพลิงมังกรของอูเฟิงแผดเผาทุกอย่างภายในเท้าของนางทันที ด้วยเหตุนี้กระแสลมที่แผดเผาจึงพุ่งเข้าใส่หัวอี้ฮาวก่อนที่นางจะไปถึง หัวอี้ฮาวเป็นวิญญาจารย์ประเภทจิตญาณ ดังนั้นเนตรวิญญาณของเขาจึงไม่สามารถเสริมร่างกายของเขาในทางใดทางหนึ่งได้ เขาสามารถคาดการณ์การเคลื่อนไหวทั้งหมดของนางได้ก็จริง แต่เขาไม่สามารถทำลายทักษะการป้องกันของนางได้ แต่หัวอี้ฮาวไม่ได้เลือกที่จะล่าถอย เขารู้ว่าไม่มีโอกาสมากนักตั้งแต่แรก และการสามารถใช้ประโยชน์จากการขาดสติของคู่ต่อสู้ก็ได้ผลดีมากสำหรับเขา แต่หัวอี้ฮาวไม่ต้องการที่จะยอมรับความพ่ายแพ้ แม้ว่าเขาจะเหลือความหวังเพียงน้อยนิด แต่เขาก็ไม่อยากยอมแพ้ ด้วยเหตุนี้ หัวอี้ฮาวจึงเลือกที่จะไม่ล่าถอย ในขณะที่เขาทนต่ออุณหภูมิที่สูงที่กำลังทำร้ายเขา เขาก็ใช้การเคลื่อนไหวดุจเงาพรายเพื่อพุ่งเข้าหาอูเฟิงเช่นกัน คราวนี้อูเฟิงไม่ได้กระโดดขึ้นไปในอากาศ แต่นางรีบวิ่งไปทางหัวอี้ฮาวด้วยการเดินเท้า ช่วงเวลาที่อูเฟิงอยู่ใกล้พอที่จะโจมตีหัวอี้ฮาว นางก็หยุดฝีเท้า แล้วใช้มือซ้ายของนางโจมตีไปที่ท้องของหัวอี้ฮาว ในขณะที่สมดุลอย่างมั่นคง ในฐานะที่อูเฟิงเป็นศิษย์หลัก แม้ว่านางจะมีอารมณ์รุนแรง แต่นางก็ไม่ใช่คนหุนหันพลันแล่น หลังจากประสบกับความพ่ายแพ้ต่อหัวอี้ฮาว นางจึงต้องใส่ใจกับการโจมตีของหัวอี้ฮาวอย่างแน่นอน เมื่อเผชิญหน้ากับฝ่ามือของอูเฟิง หัวอี้ฮาวก็เอนตัวไปทางซ้าย และหลบการโจมตีของนาง เพื่อไม่ให้เข้าไปในพื้นที่รอบๆของอูเฟิง เขาหมอบลงและก้าวไปทางขวามือของนาง ราวกับสายฟ้า อูเฟิงก็ส่งลูกเตะพุ่งไปยังหัวอี้ฮาวด้วยขาขวาของนาง ความเร็วในการเตะของนางนั้นเร็วมาก และขาของนางก็ไปถึงหน้าอกของหัวอี้ฮาวในชั่วพริบตา แต่ในขณะนั้นเอง หัวอี้ฮาวก็ลื่นไถลโดยไม่คาดคิด ดูเหมือนว่าเขาจะล้มลง ราวกับว่าสูญเสียการควบคุมร่างกายของตัวเอง ลูกเตะของอูเฟิงพุ่งผ่านหน้าอกของเขา ราวกับว่าติดอยู่กับมัน ทำให้เสื้อของหัวอี้ฮาวไหม้เกรียมทันที ในช่วงเวลาเดียวกัน อุณหภูมิที่ร้อนแผดเผาจากเพลิงมังกรของอูเฟิง ก็ได้ห่อหุ้มร่างกายของหัวอี้ฮาวเอาไว้ จิตสืบค้นของหัวอี้ฮาวไม่ได้มีอำนาจทุกอย่าง เนื่องจากความเร็วทางกายภาพของเขาไม่สามารถทำตามความเร็วของความคิดของเขาได้ เขาใช้พลังของตัวเองจนหมดเพื่อหลบการโจมตีครั้งสุดท้ายของอูเฟิง อูเฟิงพลาดไปแล้ว ส่งผลให้หลังของนางถูกโจมตีโดยหัวอี้ฮาวทันที ขณะที่ถอยหลัง หัวอี้ฮาวก็จับตัวอูเฟิง และอดทนต่ออุณหภูมิที่สูงที่เกิดมาจากเพลิงมังกรของนาง แล้วเตะเข้าไปที่หลังของอูเฟิงอย่างรุนแรง ทำให้นางล้มไปทางข้างหน้า แต่หัวอี้ฮาวก็ปล่อยมือจากนางทันที พอด้วยเพลิงมังกรของอูเฟิงทำให้อุณหภูมิรอบตัวของนางในรัศมี1 ฟุตนั้นสูงเกินไป นอกจากนี้หัวอี้ฮาวก็รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติหลังจากที่เขาจับนาง เพราะเขาจับโดนส่วนที่นุ่มยืดหยุ่นทั้งสองก้อน ซึ่งกระชับขึ้นทันทีหลังจากเขาสัมผัสพวกมัน แต่มือของเขาก็เด้งออกจากสิ่งนั้นทันที หัวอี้ฮาวจึงคว้าเพียงเสื้อผ้าของอูเฟิงเท่านั้น ไม่สิ ต้องบอกว่าเขาคว้าชุดของนางเอาไว้ หัวอี้ฮาวมึนงงในทันที และในที่สุดเขาก็ลดทิศทางการเตะของตัวเองลงโดยไม่รู้ตัว เมื่ออูเฟิงล้มไปทางข้างหน้า นางก็จับชุดของตัวเองเอาไว้โดยไม่รู้ตัว อยู่ในสภาพอับอายและโกรธเคือง นางอยู่ในท่าทางย่อตัวอย่างรวดเร็ว หลังจากเตะขาขวาออกไปนั่นหลัง สำหรับผู้ชาย หลังจากทำเรื่องน่าละอายเช่นนั้น จะต้องเสียสมาธิไปชั่วขณะอย่างแน่นอน และหัวอี้หาวก็ไม่ใช่ข้อยกเว้น แม้ว่าเขาจะไม่เห็นมันด้วยตาของตัวเอง แต่ภาพสามมิติที่เขาเห็นอยู่ในใจนั้นก็ไม่ไกลจากของจริงมากนัก ขณะที่เขาพูดออกมาว่า ข้าไม่เห็นอะไรเลยนะ ข้าไม่ได้ตั้งใจ การเตะของอูเฟิงก็ได้มาถึงใบหน้าของเขาแล้ว การหลบหลีกจากการเตะของอูเฟิงนั้นจึงเป็นไปไม่ได้เลย หัวอี้ฮาวจึงทำได้เพียงป้องกันการโจมตีของอูเฟิงด้วยหัตถ์หยกเร้นลับเท่านั้น อูเฟิงแข็งแกร่งมาก และนางยังใช้พลังวิญญาณเพื่อเสริมการโจมตีของนางอีกด้วย การเตะของอูเฟิงคล้ายกับชิ้นเหล็กขนาดมหึมาที่กำลังลุกไหม้ ขณะที่มันกระแทกเข้ากับหัวอี้ฮาวอย่างรุนแรง ซึ่งถูกบีบให้ลงไปกับพื้นหลังจากถูกโจมตี หัวอี้ฮาวไม่ถูกเผาไหม้จากการโจมตีของอูเฟิง เนื่องจากได้รับการป้องกันจากหัตถ์หยกเร้นลับ แต่การเตะของนางก็รุนแรงเกินไป เขาไม่สามารถต้านทานได้ เพียงอาศัยกำลังแขนของตัวเองเท่านั้น ขณะที่หลังแขนของเขากระแทกเข้ากับใบหน้า หัวอี้หาวก็รู้สึกว่าสติของเขาเลือนลาง ในขณะที่จมูกของเขาก็เริ่มมีเลือดไหลออกมาอย่างรุนแรง ในที่สุดอูเฟิงก็สามารถปกป้องชุดของนางจากการถูกฉีกออก หลังจากที่นางเตะหัวอี้หาวออกไป แล้วรู้สึกว่าตัวเองกำลังโมโหและโกรธจัดในขณะที่การต่อสู้ดำเนินต่อไป หัวอี้ห่าวเจ้าลูกหมา อู๋เฟิงตะโกนออกมา หลังจากสิ้นเสียง แสงสีแดงเข้มรอบตัวของนางก็เปลี่ยนเป็นสีแดงเข้มในทันที เพราะนางกำลังเปิดใช้งานทักษะวิญญาณที่สองที่มีชื่อว่ามังกรพิโรธ ร่างกายของนางตอนนี้คล้ายกับมังกรแดงอย่างแท้จริง ขณะที่นางกระโจนเข้าหาหัวยี่ฮาว ดูเหมือนว่านางจะไม่สามารถคลายอารมณ์ได้หากนางไม่ได้ฆ่าเขา ทันใดนั้น หัวอี้ห่าวก็ลืมตาขึ้นในที่สุด ขณะที่หวังเยียนกำลังจะปกป้องหัวอี้ห่าวจากการโจมตีของอูเฟิง เขาก็อดไม่ได้ที่จะหยุดฝีเท้าของตัวเองลง แม้จะมีเปลวไฟสีแดงล้อมรอบอูเฟิงเอาไว้ แต่ร่องรอยสีทองในดวงตาของหัวอี้ห่าวก็ไม่สามารถปกปิดได้ ในสภาพที่โกรธจัดของอูเฟิง นางก็ลืมที่จะป้องกันตัวเองจากการโจมตีที่แท้จริงของหัวอี้ห่าว วินาทีต่อมา อูเฟิงก็รู้สึกราวกับว่าสมองของนางค่อยๆถูกเข็มทิ่มแทงทำให้มึนงงในทันที หลังจากนั้นแสงสีแดงเข้มบนร่างกายของนางก็หรี่ตัวลงเล็กน้อย แล้วใช้ฝ่ามือของตัวเองจับหัวเอาไว้โดยไม่รู้ตัว เพราะความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นจากทักษะจิตจู่โจมของหัวอี้ฮาว หัวอี้ฮาวจึงใช้โอกาสนี้กระโดดขึ้นไปในอากาศและพุ่งชนไปที่อูเฟิง เขาคว้าเสื้อผ้าของอูเฟิงด้วยมือของตัวเองเพื่อพยายามโยนนางลงไปกับพื้น แต่แม้ว่าความสามารถในการคำนวณของหัวอี้ฮาวจะแม่นยำมากเพียงใด แต่ก็มีบางครั้งที่เขาทำผิดพลาด เขาประเมินความแข็งแกร่งของมังกรพิโรธของอูเฟิงต่ำเกินไป และละเลยอาการบาดเจ็บที่แขนของเขาจากการถูกเตะจากอูเฟิง แม้ว่าเขาจะสามารถจับเสื้อผ้าของอูเฟิงได้ก็จริง แต่เขาก็ถูกลมร้อนพัดพาไปในทันทีหลังจากนั้น คลื่นความร้อนแรงปะทะเข้ากับใบหน้าทำให้ดูเหมือนว่าเขาจะสัมผัสกับดวงอาทิตย์ แขนเสื้อของเขาก็กลายเป็นขี้เถ้าในทันที และเขาก็ปล่อยมือโดยไม่รู้ตัว ในขณะที่เขากำลังจะดึงแขนกลับเนื่องจากความเจ็บปวดที่รุนแรง แต่จู่ๆมันก็ลามมาถึงมือของเขาแล้ว แม้ว่าอูเฟิงจะถูกโจมตีด้วยจิตจู่โจมของหัวอี้ฮาว แต่นางก็ยังคงมีสัญชาตญาณในการต่อสู้ขั้นพื้นฐาน ในขณะที่จิตสำนึกของนางยังคงดิ้นรนต่อสู้ นางก็ตบแขนขวาของตัวเองไปที่หน้าอกของหัวอี้ฮาว และเหวี่ยงเขาออกไปอย่างแรง การโจมตีของอู่เฟิงนั้นหนักหน่วงมาก แม้ว่ากระดูกของหัวอี้เห่าจะไม่หัก เพราะพลังวิญญาณที่ปกป้องร่างกายของเขา แต่พลังเพลิงที่ลุกโชติช่วงของอู่เฟิงยังคงพุ่งเข้าหาร่างกายของเขาอย่างบ้าคลั่ง ขณะที่เขาลอยไปในอากาศ เขาก็ทนไม่ได้จึงกระอักเลือดออกมาเต็มปาก หลังจากเขาตกลงมาที่พื้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่ตรงหน้าก็มืดลง และเขาก็แทบจะหมดสติ ในเวลาเดียวกัน อู่เฟิงคุกเข่าลงกับพื้น พร้อมกับใช้มือทั้งสองข้างกุมศีรษะเอาไว้ และเปล่งเสียงคร่ำครวญออกมาอย่างเจ็บปวด หลังจากสะสมพลังไว้มากมาย จิตจู่โจมของหัวอีฮาวไม่ใช่สิ่งที่จะสามารถทนได้ง่ายๆ มีเลือดไหลออกมาจากจมูกของอูเฟิง แต่นางยังคงอยู่ในสภาพที่ดีกว่าหัวอีฮาวเล็กน้อย ในที่สุดก็จบลงแล้ว หวังเยียนถอนหายใจอยู่ภายในใจ แม้ว่าหัวอีฮาวจะแพ้ แต่ก็ถือได้ว่าเป็นความพ่ายแพ้ที่มีเกียรติ สำหรับหัวอีฮาวที่สามารถทำร้ายอูเฟิงในการต่อสู้ระยะประชิดด้วยการฝึกฝนในปัจจุบันของเขาได้ นั่นเป็นสิ่งที่เขาควรภาคภูมิใจอยู่แล้ว ท้ายที่สุดเขาเป็นเพียงวิญญาจารย์ที่เชี่ยวชาญในการควบคุมและช่วยเหลือ หวังเยียนไม่คาดหวังว่าเขาจะมีทักษะในการต่อสู้ระยะประชิดมากขนาดนี้ แต่มันจบลงแล้วจริงๆงั้นหรือ อู่เฟิงยังคงกุมศีรษะของนางเอาไว้ แล้วค่อยๆลุกขึ้นยืน แต่นางไม่สามารถรักษาสมดุลการทรงตัวได้อย่างต่อเนื่อง จากอาการเจ็บปวดที่หัวอย่างรุนแรง หน้าขายหน้า นี่ช่างน่าขายหน้าจริงๆ หลังจากบรรเทาอาการเจ็บปวดที่หัว นางก็มีความยากลำบากมากขึ้น เพราะอูเฟิงพบว่าหวางเยียนยืนอยู่ระหว่างพวกเขาสองคน นางรู้ว่านางคงไม่สามารถเคลื่อนไหวเพื่อโจมตีหัวอี้ห่าวได้อีกต่อไปในตอนนี้ แต่ความโกรธภายในใจของนางทำให้นางตะโกนออกมาอย่างบ้าคลั่งว่า หัวอี้ห่าว เจ้าคอยดูเถอะ ตราบใดที่เจ้ายังอยู่ในห้องเรียนที่หนึ่ง ข้าจะยังคงพุ่งเป้าไปที่เจ้า จนถึงวันที่เจ้าออกไปจากโรงเรียนสื่อไลเคอร์ ขณะที่ทุกคนจ้องมองหัวอี้ห่าว ซึ่งเริ่มคลานขึ้นมาจากพื้นด้วยความยากลำบาก ด้วยความประหลาดใจของนักเรียนที่กำลังมองอยู่นั้น ก็มีร่องรอยสีแดงบางเบาปรากฏขึ้นในดวงตาของหัวอี้ห่าวทันทีที่เขาเงยหน้าขึ้น แล้วเขาจ้องมองอย่างเย็นชาไปที่อู่เฟิงที่อยู่ใกล้เคียง ทำให้ดูเหมือนว่าเขาเป็นเสือกระหายเลือดที่กำลังจะกินเหยื่อของมัน ความคลุ้มคลั่งที่อู่เฟิงรู้สึกได้นั้น ราวกับว่านางถูกแมงป่องพิษต่อยในทันใด และความเย็นก็ไหลผ่านกระดูกสันหลังของนาง หัวอี้ห่าวก็พูดว่าข้ายังไม่แพ้ น้ำเสียงของเขาค่อนข้างแหบแห้ง แต่เต็มไปด้วยความเด็ดขาด ถูกต้อง เขายังไม่แพ้ ตราบใดที่เขามีร่องรอยของพลังหลงเหลืออยู่ภายในตัว หัวอี้ห่าวจะไม่ยอมรับความพ่ายแพ้เด็ดขาด ความแน่วแน่และความอุตสาหะในหัวใจของเขาได้สนับสนุนเขาแล้ว ทั้งความทุกข์ทรมานที่ร่างกายของเขาได้รับ และความอัปยศที่เขาได้รับจากการดูหมิ่นจากอู๋เฟิงทำให้ความขุ่นเคืองที่เขาระงับไว้หลายปีก็ปะทุออกมาราวกับน้ำพุร้อน ทันใดนั้นร่างกายของเขาก็สั่นสะท้าน หลังจากนั้นดวงตาสีแดงเลือดของเขาก็เปลี่ยนไปอีกครั้ง กลายเป็นสีเทาที่น่าสะพรึงกลัว ซึ่งเต็มไปด้วยกลิ่นอายแห่งความตาย
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ เรื่องราวเหตุการณ์ในตอนหน้าจะเป็นอย่างไรนั้น รอลุ้นและติดตามไปด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เสี่ยวเอ้อขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ